Final Fantasy ปฐมบทตำนานเกม JRPG สุดคลาสสิกตลอดกาล ในยุคหนึ่งค่ายเกมที่ชื่อว่า Squaresoft ได้เริ่มต้นรังสรรค์เกมผจญภัยแฟนตาซี Open World ขึ้นมาเกมหนึ่ง โดยที่ไม่เคยคิดเลยว่ามันจะกลายเป็นเกมสุดฮิตแห่งยุคที่ยังคงความคลาสสิกและความสนุกปนเศร้าเคล้าน้ำตามากว่า 30 ปี อีกทั้งยังทำให้เรานึกย้อนไปถึงเสียงหัวเราะเมื่อครั้งยังเด็กได้เสมอที่มองเห็นหรือกลับมาเล่นอีกครั้ง เกมนั้นก็คือ Final Fantasy ภาคแรกสุด หนึ่งในเกมที่เป็นสุดยอดแห่งเกม RPG ในความทรงจำเกมหนึ่งของเด็กยุค 80 หลายคน ที่กลายมาเป็นต้นกำเนิดแห่งตำนานเกมซีรีส์ Final Fantasy และยังถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่สร้างชื่อเสียงให้บริษัท Squaresoft หรือ Square Enix ในปัจจุบัน ความสำเร็จในครั้งนั้นส่งผลให้กำเนิดภาคต่อมาจนถึง 16 ภาค ยังไม่รวมภาคแยกอีกมากมายที่ช่วยเปิดโลกแห่งจินตนาการและความแฟนตาซีที่ไร้ขอบเขต ให้ขยายกว้างออกไปได้สุดที่ความคิดของใครคนหนึ่งจะสามารถคิดได้ Final Fantasy กำเนิดขึ้นจากแนวคิดของฮิโรโนบุ ซากาคุชิ นักออกแบบเกมหัวเรือแห่งค่าย Squaresoft ในขณะนั้น โดยร่วมมือกับผู้แต่งเพลงอิสระ ซึ่งต่อมาเป็นที่รู้จักกันในฐานะผู้แต่งเพลงให้แก่ซีรีส์ Final Fantasy นั่นคือโนบุโอ อุเอมัตสึ พร้อมด้วยนักวาดลายเส้นเฉพาะตัว อย่างโยคิทากะ อามาโนะหรือผู้ที่รังสรรค์โลโก้และภาพตัวละครที่งดงามและมีเอกลักษณ์ที่เราคุ้นตากัน โดยฮิโรโนบุ ซากาคุชิได้รับแรงบันดาลใจจากเกมผจญภัยของบริษัทอีนิกอย่างเกม Dragon Quest ซึ่งเป็นเกม RPG ที่โด่งดังไม่แพ้กันนั่นเอง อย่างไรก็ตามในตอนแรกเกมนี้เกือบจะได้ชื่อว่า Fighting Fantasy อีกด้วย เนื่องจากฮิโรโนบุ ซากาคุชิอยากได้ชื่อเกมที่มีตัวอักษร FF เพื่อที่จะได้ออกเสียงได้ดูดีในภาษาญี่ปุ่นโดยคำว่าแฟนตาซีถือเป็นตัวเลือกที่ง่ายที่สุด และคำว่า Final ก็ไม่ใช่ตัวเลือกแรกหากแต่เป็นคำว่า Fighting แต่จะด้วยโชคดีหรือโชคร้ายชื่อ Fighting Fantasy ได้ถูกใช้ไปก่อนในนวนิยายเกมกระดานของสตีฟ แจ็กสันและเอียน ลิฟวิงสโตน เหตุนี้จึงมาลงตัวที่ชื่อ Final Fantasy ที่คุ้นหูเรามาจนถึงทุกวันนี้ Final Fantasy เป็นเกมแนว Open World Turn-Based RPG หรือก็คือเกมที่ผู้เล่นสามารถเดินสำรวจได้ทุกที่ในแผนที่ที่เกมมีให้ มีระบบต่อสู้แบบผลัดกันออกคำสั่งระหว่างเราและศัตรู โดยจะมีอาชีพให้เลือก 6 อาชีพ แต่ภายในทีมผู้เล่นจะสามารถเลือกได้แค่ 4 อาชีพใน 6 เท่านั้น นั่นคือนักรบนักมวยโจรจอมเวทขาว จอมเวทดำ และจอมเวทแดง ซึ่งตัวเกมจะใช้ระบบการอัพค่าพลังโดยใช้ระบบเลเวลกับระบบอาวุธชุดเกราะ ในภาคแรกนี้เนื้อเรื่องจะไม่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนหรือผูกปมอะไรมากมาย ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับคริสตัลและคริสตัลนี้จะเป็นคีย์หลักให้แก่ภาคต่อๆไปอีกด้วย โดยคริสตัลทั้งสี่นั้นคอยช่วยตรึงสมดุลแห่งโลกเอาไว้ จนกระทั่งมหาเจ้าปีศาจทั้งสี่คือลิชโครงกระดูกอมตะได้ปรากฏตัวณวิหารใต้ดินที่กักเก็บคริสตัลแห่งดิน ทำให้ผืนดินแห้งผากปลูกสิ่งใดก็ไม่ยั่งยืน มาลิลิตหญิงสาวผู้มีหกแขนและท่อนล่างเป็นงูปรากฏตัวณใจกลางภูเขาไฟที่กักเก็บคริสตัลแห่งไฟ ส่งผลให้เพลิงพายุโหมกระหน่ำ คราเคนปลาหมึกยักษ์ปรากฏณวิหารใต้บาดาลที่เก็บรักษาคริสตัลแห่งน้ำ ก่อเกิดเหตุการณ์น้ำเหือดหายไป และเทียแมตมังกรหกหัวปรากฏตัวณปราสาทลอยฟ้าแห่งชนเผ่าที่สูญสิ้นที่กักเก็บคริสตัลแห่งลม กำเนิดเป็นลมหมุนอันไร้ซึ่งการควบคุม ทว่าด้วยพลังแห่งคำทำนายโบราณที่เหล่าผู้คนทั้งโลกฝากความหวังเอาไว้ มีการกล่าวถึงผู้กล้าทั้งสี่ที่จะนำแสงสว่างกลับมา เมื่อโลกเต็มไปด้วยความมืดและนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของตัวละครหลักตัวแรกแห่งซีรีส์ Final Fantasy หรือที่เรารู้จักกันในนาม Warrior of Light ซึ่งนักรบทั้งสี่ในที่นี้ก็คือตัวละครสี่อาชีพที่เราเลือกเอาไว้นั่นเอง จุดหมายของเกมคือการผจญภัยต่อสู้กับมอนสเตอร์ที่สามารถเจอได้ในทุกย่างก้าวเมื่อลงดันเจียนหรือออกนอกเขตเมือง รวมไปถึงภารกิจหลักอย่างการช่วยองค์หญิงเซราจากกาแลนทหารผู้เสียสติ ทั้งหมดนั้นก็เพื่อเก็บสะสมเลเวลเพิ่มอาวุธให้ตัวละครเราแข็งแกร่งขึ้น และผ่านการทดสอบของเจ้าแห่งมังกรบาฮามุต ก่อนที่จะเข้าไปสู้กับสี่ปีศาจร้ายรวมไปถึงบอสสุดท้ายอย่าง เคออส ภายหลังเราจะได้ทราบว่าเคออสก็คือกาแลน ที่รอดจากต่อสู้ชิงตัวเจ้าหญิงเซรา แต่เขาได้ทำสัญญากับปีศาจทั้งสี่และส่งตัวเองกลับไปยังอดีต 2,000 ปีก่อนจากยุคปัจจุบัน จนกลายเป็นจอมมารเคออส ผู้ที่สร้างพวกมันเพื่อรับส่งตัวตนของตัวเองในตอนนั้น กลับมายังเวลานี้วนเป็นวัฏจักรที่ไม่รู้จบ นักรบทั้งสี่ได้ใช้พลังแห่งคริสตัลในวิหารเคออสยุคปัจจุบันย้อนเวลาไปเมื่อ 2,000 ปีก่อน เพื่อถอนรากถอนโคนปีศาจทั้งสี่เมื่อครั้งยังถูกสร้างขึ้นมาใหม่ ส่งผลให้เคออสไม่สามารถส่งพวกมันมารับตัวกาแลนกลับมายังช่วงเวลานี้ได้ และนักรบทั้งสี่ก็สามารถปราบจอมมารเคิร์สลงเพื่อทำลายวงจรอุบาทสำเร็จ ก่อนถูกส่งกลับมายังเวลาปัจจุบันของตนเอง แต่เมื่ออดีตถูกเปลี่ยนแปลงจึงทำให้เส้นเวลาถูกบิดเบือนนั่นหมายความว่าผู้คนทั้งเมืองจะไม่ได้รับรู้ถึงวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ของพวกเขา และพวกของนักรบเองก็ไม่สามารถจำวีรกรรมของตนได้เช่นกัน ถึงกระนั้นแล้วสมดุลแห่งคริสตัลทั้งสี่ก็กลับมาสู่โลก ในส่วนเพลงประกอบนั้น ได้โนบุโอะ อุเอมัตสึนักแต่งเพลง ผู้เคยฝากผลงานไว้กับเกมในค่าย Squaresoft ไว้มากมายอาทิเช่น Mystic Quest และ King Knight มาประพันธ์และสร้างสรรค์บทเพลงอันแสนไพเราะติดหูให้แก่เกม Final Fantasy อย่างเพลง Opening Theme ที่มีการนำมาใช้ต่อในอีกหลายภาคของซีรีส์ Final Fantasy หรือจะเป็นเพลงที่ฮิตแม้กระทั่งผู้คนที่อยู่นอกวงการเกมอย่างเพลง Victory ที่เปิดให้คนทั่วไปฟัง ก็จะสามารถเข้าใจได้เลยว่าเป็นเพลงที่แสดงถึงชัยชนะและเพลง Victory ก็ถือได้ว่าเป็นเพลงที่เป็นเหมือน signature ของเกมนี้ไปแล้ว เพราะในภาคต่อๆมาก็ได้มีการนำเพลงนี้ไปดัดแปลงแต่ยังคงความเป็นต้นฉบับเอาไว้เสมอ มาที่เรื่องของเครื่องหมายการค้าหรือโลโก้ของเกมนี้ โดยจะเป็นตัวอักษรเขียนเป็นภาษาอังกฤษว่า Final Fantasy ที่มีขีดเส้นใต้เอาไว้ ภายใต้เส้นจะมีตัวอักษรคาตาคานะของญี่ปุ่นเขียนเป็นคำที่ออกเสียงว่า Final Fantasy และที่อยู่ด้านหลังของตัวอักษรจะเป็นรูปของ Warrior of Light หรือนักรบแห่งแสง ตัวดำเนินเรื่องหลักของเกมที่วาดโดยโยชิทากะอามาโนะกำลังถือดาบและเหล่ตามองมาทางผู้เล่น ถึงแม้จะมีการนำไปรีเมคอยู่หลายรอบและเปลี่ยนโลโก้อยู่หลายครั้ง แต่ทุกเวอร์ชั่นจะมีภาพของ Warrior of Light ที่กำลังยืนถือดาบอยู่คู่กับโลโก้ และจะมีการดัดแปลงท่วงท่าเล็กน้อย Final Fantasy ภาคแรกได้ออกสู่สายตาของสาธารณชนในวันที่ 18 ธันวาคม 1987 โดยออกให้กับแพลตฟอร์มเครื่องเกม Famicom ซึ่งในตอนแรกแผ่นเกมสามารถขายได้แค่ 200,000 แผ่นเท่านั้น แต่ซากากุชิก็ได้ไปขอร้องกึ่งอ้อนวอนเพื่อให้ทางบริษัทผลิตแผ่นส่งขายเพิ่มเป็น 400,000 แผ่นโดยให้เหตุผลว่า
หากเราทำยอดขายได้เพียงแค่นี้ มันจะไม่มีวันมีภาคต่อเลย เพราะงั้นผมขอนะ ทำให้มันเป็น400,000แผ่นได้ไหม
ซึ่งทางเหล่าคณะกรรมการได้ตอบรับและยอมรับความเสี่ยง พร้อมมอบโอกาสให้แก่เกม Open World Turn Based RPG เกมนี้ ส่งผลให้ความนิยมในตัวเกมพุ่งสูงขึ้นแถมขายได้มากขึ้นอีกด้วย และจากความสำเร็จของเกม Dragon Quest ที่ฝั่งอเมริกาเหนือ ทางบริษัท Nintendo สาขาอเมริกาเหนือจึงได้ทำการแปลเกม Final Fantasy สู่ภาษาอังกฤษและวางขายในเดือนพฤษภาคม 1990 ถึงแม้ว่าเกม Final Fantasy จะทำเงินได้น้อยเมื่อเทียบกับเกมระดับตำนานอย่าง Dragon Quest แต่กระนั้นแล้วมันก็ถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นแห่งตำนานของเกม Open World Turn Based RPG ที่ทำให้วงการของเกมคลาสสิกในสมัยนั้นต้องสั่นสะเทือน จนถึงตอนนี้ก็เวลาล่วงเลยผ่านมานานกว่า 30 ปีแล้ว Final Fantasy ยังคงมีภาคต่อและภาคแยกเรื่อยมา จนถึงภาคล่าสุดที่ภาค 16 ซึ่งเป็นการเปลี่ยนระบบการเล่นครั้งใหญ่ของเกม Final Fantasy ครั้นหากจะให้พูดก็คงจะยาว ไม่ว่าเวลานั้นจะผ่านไปนานเท่าไรแต่การที่ได้เห็นได้เล่นหรือกระทั่งได้ยินเสียงเพลงของเกม Final Fantasy ไม่ว่าจากที่ใดก็ตามมันก็ยังคงพาความทรงจำที่แสนสนุกสนาน และเสียงหัวเราะในวัยเด็กของเรากลับมาได้เสมอ หรือบางทีมันอาจเตือนว่า เราลืมความเป็นเด็กไปนานเท่าไรแล้วก็ได้ ขอขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ที่ช่อง ThisIsGame ข่าวอะไรใหม่ เกมไหนมา ดูได้ที่นี่ เพราะที่นี่คือเกม